สวัสดีครับ พี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คน ที่เข้ามารับชมอยู่ในช่องอีสานหลงกรุง Channel ครับพี่น้อง กล้องสิสั่นแหน่จักหน่อยพี่น้อง ใช้มือถ่ายเอา จับเอา คลิปนี้สิพาพี่น้องมาหาหนูพี่น้อง ดักหนูไว้ ตอนนี้ก็เป็นเวลาทุ่มกว่าๆ นะครับ ดักแฮ้วหนูไว้ประมาณ 10 กว่าหลังนี่แหละพี่น้อง มาลุ้นไปนำกัน ว่าสิเข้าบ่วงเฮาบ่นะครับ ใส่ไว้นี่อันหนึ่ง บ่ทันติด เฮ้ย เห่าหยังน้อ ใส่สิน้อเนี่ยเนาะ ฝั่งทางนี้บ่ได้หมายไว้พี่น้อง ลุ้นไปนำกันครับ คือเห็นหนูโดดไปนี่พี่น้อง ห่าเอ้ย ออกแล้วตัวเรา บ่ติดวะ เห็นแต่หางไวๆ ไปว่า นั่น พี่น้อง เป็นได พี่น้อง พี่น้อง หมานแล้วพี่น้อง หมานแล้ว หมานแล้ว จังเลย แข็งกือดือ สมผืนมึงเนี่ย แต้มแรกครับพี่น้อง หมานแล้วพี่น้อง หมานแล้ว หมานแล้ว เดี๋ยว ปลดก่อน ปลดก่อนพี่น้อง ปลดก่อน ปลดแล้วพี่น้อง ไป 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 เอาละ หมานละมื้อนี้ข่อย ได้ขั่วหนูแท้ละมื้อนี้พี่น้อง ใส่ไปเกียร์ดิเนี่ย บ่ฮู้คือกันเด้ นั่น นั่น นี่ตัวหนึ่งพี่น้อง นี่มึงบ้านี่ เหือดเหือดเลยมึง สมพื้น มีแต่บักเอฟเลยพี่น้อง มึงได้เจอ เป็นได จันละพี่น้อง เดี๋ยว เดี๋ยว ปลดก่อนพี่น้อง มาผู้เดียว โอ้ หมานละพี่น้อง สองแต้มพี่น้อง เว้ย สองแต้มเลยเจ้า เอฟเอฟเลยพี่น้อง สมพื้นเนี่ย อย่าจือ เนี่ยพี่น้อง บ่แม่นมันเอาแห้วข่อยไปแล้วบ่ ไปพี่น้องไป จำทางเจ้าของก็บ่ได้ดิ ใส่ทางนี้ นี่เด้อ หนึ่งหลังข่อยเก็บไว้แล้ว สองหลังมันติดข่อยห่างไหม สามหลัง ลงมานี่ เดี๋ยวพี่น้อง เดี๋ยว หาฮูหาแปวมันก่อน สองแต้มสวยๆ เลยพี่น้อง แถวนี้เขาบ่ได้ใส่ซะบ่ โอ้ย จำหาทาง โอ้ นี่ดิ คือยังเห็นอันนี้อยู่ เห็นความอันเจ้าของอยู่ คือบ่เห็นอันนี้ เด้อพี่น้อง จำบ่ได้เสร็จแล้ว เมื่อเว้นหันมาใส่ มาใส่บาดนี้ก็ เสียบไว้ เสียบไว้ บ่ได้เอาโฟมใส่ คือจั่งอยู่ทางพุ้น น่าจะหมดแล้วพี่น้อง เดี๋ยว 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 ไป ไปพี่น้อง ไป ไปทางพุ้นบาด ปู๊น ทางข่อยสาดไฟไปพุ้น อยู่พุ้นหกเจ็ดหลัง อุ้ย คันแม่นบ่มายามนี่ แข็งกือดือ สมพื้นเนี่ย นี่ อยู่หม่องนี้แล้ว ลองเบิ่ง ไปเฮ็ดงานมามื้อวานนี่ มาเบิ่งแห้วเจ้าของขาดหมด กัดสลิงขาดพี่น้อง สองแต้มสวยๆ เลย นี่จื้อ ได้ขัวแล้วข่อยมื้อนี้ โอ้ย อยู่ท่งไฮ่ท่งนาพี่น้อง นี่ ป่าเขาเพิ่นน่ะ ยังหมู่หันดังอึกอักอึกอักอยู่ มันลากบ่วงไปบ่จัก พี่น้องนะ ยาวเลยพี่น้อง เรียวๆ เลย บ่ต้องตัดต่อดอกมื้อนี้ นี่อันหนึ่ง นี่อันหนึ่ง บ่ทันติด โอ้ย นั่น เอาอีกแล้วพี่น้อง สมพื้นเนี่ย มึงเข่งโซ่เลยบาดนี่ นี่ มึงเห็นหมู่บ่ <laughs> มึงกินข้าวเขาเจ้าหลาย เอาละพี่น้อง ปลดก่อน ปลดก่อน พี่น้อง ปลดก่อน ติดแอวมึง ข่อยสิหมวก โอ้ เอามาเลยนะ โอ้ย พี่น้องเอ้ย ข่อยจับหนูบ่ทัน มันฟันขาดเลยว่าหั่น ข่อยตีบ่ถืก หนูอยู่ต่อหน้าเจ้าของนี่ โอ้ย สวนเอาโลด อื้อหือ นอนแมงไว้นี่ เสียวถืก พากูเหมาะซะดอกนี่ แล่นลงป่าเขาพุ้น แต่ว่ามันถืกแอวมันดอกพี่น้อง บ่ตายดอก คิดว่า บ่ตายดอก เนี่ย ถือพร้ามาอยู่ที่แทนที่สิเหมาะมัน หลังหนึ่งผ่านไปเลยพี่น้อง ใส่เป็นดงไปดิ อู้ หนูหลายเว้ย นี่บ่ทันติด โอ้ย แพ้ฟ้าวแล้วข่อยเนี่ย ใช่ล่ะ แห้วเจ้าของอะ คือบ่เห็น หึ เอ้า บ่แม่นแห้วข่อยเสียบ่พี่น้อง โอ้ย ตายแล้ว แห้วไปสิบัด หึ แห้วไปสิบัด โอ้ย มันพานพี่น้อง เห็นแล้วแห้วโตหั้น มันพาน พาน เนี่ย หลุดไปเลย เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวพี่น้อง เดี๋ยว เดี๋ยว มันพาน มันพาน โอ้ย ข่อยเสียดายหนูโตหั้น หนูหุ่นๆ ไหม ถืกด้ามพร้ากูแท้เด้อ เที่ยวนี้บาน สิบ่จ่งไว้มึง สองหลัง สามหลัง สี่หลัง ห้าหลัง ขาดหลังหนึ่ง โอ้ มันสิได้ตื่มกันสี่ตัว สามตัว ให้พี่น้อง โอ้ย มื้ออื่นข่อยสิเฮ็ดหลายๆ กว่านี้ สองเป็นดงเลยมึง เนี่ย นี่ ใช่ หนึ่ง อันหนึ่งบ่ทันได้ติดพี่น้อง แล้วล่ะเด้อบาด ไป แผ่ฟ้าวเด้อบาด ตัวนี้อันหนึ่งบ่ทันมา หมด โอ้ย หมดแล้วพี่น้อง เสียดายเด้ หมดแล้วพี่น้อง หมดแล้ว อุ้ย หนู หนู หนูคือหลายแท้วะ เนี่ยมันมากินข้าวกับเพิ่นไหม หนูนาพี่น้อง เออ แต่ว่าแห้วอันหนึ่งนี่รู้สึกว่าเป็นกระหงิดกระหงิดเด้อ อยู่นี่สองหลัง หนึ่ง สอง หนึ่ง สองหลัง สองหลัง แล้วก็สิมาสาม สามนี่ สี่นี่ ห้านี่ เดี๋ยวจะงอยมือละ มายามมันอีก ทางย่างมัน ทะเบียนมัน เขาลอยมันนี่ละ มาแรงจะหน่อย เป็นทางเป็นห่วงมาดิ โอ้ย เสียดายแห้วตัวนี้ มันถืกแอวมัน นี่ มันมานี่พี่น้อง เสียไปนิดไปเลย บ่เป็นหยัง บ่เป็นหยัง บ่ว่ากัน <laughs> เบิ่งพี่น้อง สลิงข่อยขาดเลยดิ มันฝันตะดีสิมายาม ทุกฮอดที่ทุ่มกลัวๆ เด้ บ่เป็นหยังหรอกพี่น้อง สองแต้มงามๆ ไป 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 นั่น อีหลีเด้ นี่ กึกกักกึกกักขึ้น นี่กันนะ นี่ นี่ อุ้ย เด้อบาดกูสิเอาแห้วมาใส่ มีแต่แนวเดียวพี่น้องเอ้ย อยู่ป่าเขาเพิ่นนี่ นั่น อีหลีเด้ ฟ่วมหัวเหียเสมอ ป๊าด ทางมัน อีพ่ออีแม่กู สวนสนุกชนิดหนึ่งเลย มึงละ ไปเฮ็ดแห้วมาอีกบาด ไปไปพี่น้อง เราไปเฮ็ดแห้ว บ่อึด ไม้ไผ่กับสลิง เฮ็ดคราวเดียว